สวัสดีครับ ผมชื่อชิด วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องตำนานประตูยมโลกนะครับ
ผู้กองชิด นายตำรวจหนุ่มไฟแรง ผู้มีชื่อเสียงในด้านไหวพริบ ความเฉลียวฉลาด และยึดมั่นในหลักการทางวิทยาศาสตร์อย่างเหนียวแน่น ได้รับแจ้งเหตุฆาตกรรมสุดประหลาดที่หมู่บ้านคุ้มนางเงา ผี ผีป่าแน่ๆ เมื่อคืนฉันได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนมาทางนั้นด้วย
สภาพศพแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทุกคนอย่าเพิ่งเชื่อเรื่องผีสาง เราต้องหาหลักฐานที่เป็นวิทยาศาสตร์ให้ได้
เสียงอะไรน่ะ
ท่านผู้กองคะ สิ่งที่ท่านกำลังสืบสวนอยู่ไม่ใช่ฝีมือคน
ผมเห็นมันแวบๆ ตรงหน้าต่าง มันดำมืดน่ากลัวมาก มันเหมือนโดนบีบคอจนขาดใจตาย แต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้เลยครับผู้กอง
คุณหมายความว่ายังไง
ต้องไปที่ประตูยมโลกและทำพิธีกรรมปิดมันตามตำนานค่ะ
เรื่องเหลวไหลทั้งเพ เราต้องหาหลักฐานที่เป็นรูปธรรมให้ได้
เฮ้ย นั่นมันอะไรน่ะ
ยิงมันเลย
ผู้กองชิดตะโกนสั่งลูกน้องและชาวบ้านให้พยายามต่อสู้กับผีนรกด้วยอาวุธเท่าที่พอจะมี แต่กระสุนปืนดูเหมือนจะทำอะไรมันไม่ได้เลย